สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้บีบี้ก็อยู่กันที่คลิปของพหลโยธินนะคะ ก็อยู่ตรงรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธินนะคะ ซึ่งเดี๋ยวบีบี้จะพาเพื่อนๆไปที่ตลาดหน้ายูเนี่ยนมอลล์นะคะ ซึ่งยูเนี่ยนมอลล์เนี่ยเราก็เคยพาเพื่อนๆมากันแล้วนะคะ ก็เมื่อคลิปที่แล้วก็อย่าลืมไปชมกันด้วยนะคะสำหรับงานศิลปะใต้ดินนะคะ ป่ะ นี่ยูเนี่ยนมอลล์ โหรถไฟฟ้าไปพอดี
ค่ะ เมื่อเวลาที่เราเดินเข้ามาบริเวณหน้าห้างยูเนี่ยนมอลล์นะคะ เราก็จะเห็นเสื้อผ้านะคะของตลาดนัดนะคะ มือสองต่างๆเนี่ยมาวางขายไว้ที่หน้าห้างยูเนี่ยนมอลล์นะคะ ซึ่ง มีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาแล้วก็ราคาถูกอย่างมากนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมากันนะคะ บริเวณข้างหน้านั้นก็จะเป็นอาหารของกินนะคะ ตามสตรีทฟู้ดข้างทาง ตรงนี้ก็เป็นที่สักการะบูชานะคะ ของสายมูค่ะ
ต่อนะคะเพื่อนๆก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ แล้วก็แบบว่า เราก็มาแบบ ดูกันนะคะแบบเผื่อแบบมีอะไรที่แบบว่าเราชอบอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแบบแฟชั่นนะคะ ไม่ต่างอะไรกับ เอ่อ คลิปที่แล้วเราไปแกรนกันมาใช่ไหมอ่ะคลิปนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้สวย มาดูได้นะสวยนะเนี่ยเออ ไปต่อ ที่หน้ายูเนี่ยนมอลล์ เป็นตลาดแบบ อยู่หน้ายูเนียนอะ ถ้ามีแว่นตาก็มี ป่ะ ต่อกันนะคะ เพื่อนๆมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเสื้อคลุมเป็น แนวแบบแฟชั่นของคนทำงานนะคะ เพื่อนๆสวยอยู่นะ แฟชั่นแบบคนทำงานใส่แบบเก๋ๆ เราลองมาดูกัน เผื่อแบบ เผื่อมีใครชอบอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็มาดูกัน ป่ะ ดูกันต่อไป
พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าแบบเป็นแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ ราคาถูกมากนะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นราคากันเนาะ แล้วก็จะมีพวกถุงเท้านะคะ พวกรองเท้าขายเหมือนกันนะคะ แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เออเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็ ข้างนอกเนี้ยอยากจะบอกว่าอากาศก็ค่อนข้างร้อนเหมือนกันเนาะไม่ได้หนาวอะไรเลยนะ ทั้งที่ณช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวเนอะเพื่อนๆเนาะเออแล้วแบบ บางทีฝนก็ตกด้วยนะอืมถ้าใครอยู่กทมเหมือนเราอะนะคะ ก็จะรู้ว่า เออฝนตกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เราก็จะเห็นบรานะคะ ที่ใส่แบบเอ่อทรวงอกนะคะของผู้หญิงแล้วก็มีเอ่อ เสื้อผ้านะคะ มีกางเกงยีนนะคะ นี่ราคาถูกมากนะคะ เวลาเรามาข้างนอก หูเสื้อผ้าแฟชั่นเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ อืม ประมาณเนี้ย
ตรงนั้นเขาลุมอะไรกัน เขามีของเด็ดของดีอะไรกันนะคะ อ๋อ ตรงนี้มันก็จะเป็นพวกแผงของขายเลยอะเพื่อนๆ ไหนๆมาดูตรงนี้แล้วก็มา ดูของกินกันบ้าง อ๋อ ส้มตำหน้ายูเนียน คือส้มตำร้านยูเนียนอร่อยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูอยู่อ่ะ เม้นมาบอกหน่อยนะ เพราะว่าคนเยอะมาก นะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราเดินดูครั้งนี้กันต่อ ว่ามีอะไรอีกบ้าง อ๋อ ตรงนี้เป็นพวกแบบขายของหาบเร่ น่ากินนะ โอ้โห ยาวไปถึงนู่นเลย <laughs> เป็นเก่าไก่เขย่า <laughs> อันนี้มันเป็นพวก อันนี้มันเป็นไก่เขย่า อะไรอย่างเงี้ย โอ้แมลงทอดก็มีนะ ลิ้นหมูย่าง ปลานิลทอด ไปเราไปดูต่อ อันนี้ก็เป็นพวกไส้กรอกย่าง เป็นไส้กรอกอีสาน ข้าวไข่เจียว อ๋อ มีข้าวไข่เจียวด้วยอ่ะ โอ้ยยาวไปถึงตรงนี้เลย นี่ร้านจบละ อ๋อ อ๋อ ซุกี้อะค่ะ <laughs> ค่ะ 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 อ๋อ เป็นร้านซุกี้ อ๋อมาค่ะ ซุกี้เสียบไม้ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ มีร้านกับข้าวของกินน่าทานนะ อยู่ที่หน้ายูเนี่ยนมอลล์นะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็ ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ พี่ๆขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ หน้าตลาดยูเนี่ยนมอลล์นะคะ ด้านในก็จะเป็นเสื้อผ้า แยกกันเลย ข้างนอกนี้ที่พี่ชี้ไปแล้วก็เพิ่งเพิ่งออกมาทางเนี้ย ก็จะเป็นอาหารจะอยู่ด้านนอกแล้ว โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูคลิป ข้างล่างใต้ดินนี้ด้วยนะคะ ศิลปะใต้ดินด้วยนะคะ เมโทรอาร์ตสวัสดีค่ะ